มั่วซั่วตั้วเหล็งอะครับ
ผมไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นคนดี
ว่ากันไปคุณอย่าผิดมาแล้วกันเดี๋ยวเจอกัน
ปั่นไม่ให้งานจัดได้แล้วก็แบบว่า มั่วซั่วตั้วเหล็งอะครับบอกว่าจะออกคนละครึ่งกับผมแต่ว่า ผิดคำพูดอะ
ขอ เอาชีวิตของคุณพ่อและคุณแม่ผมเป็นเดิมพัน ในการกระทำของผมครั้งนี้หากผมชั่ว เลวเหมือนอย่างที่หลายๆคนทุกคนร่วมกัน ประณามผมแล้วสร้างเรื่อง ให้เกิดขึ้นกับผม ผมไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นคนดี แต่ผมไม่ชั่ว หรือเลว เหมือนอีกหลายๆคน จะให้ผมบอก มันก็ไม่ได้มีใครดีไปกว่าใคร ก็พวกคุณทุกคนเป็นคนดีมั้งที่มากระทำกับผม คุณไม่มีความละอายใจก็ไม่เป็นไร นะ แต่ ประชาชนสังคมผมเชื่อ เกือบ70 ล้านคน ผมเชื่อว่าอย่างน้อย สักหนึ่งท่านหนึ่งชีวิต ผมขอเพียงเท่านี้ น่าจะเข้าใจผม วันนี้ผมไม่ได้ท้อแท้ไม่ได้หมดกำลังใจ น้ำตาที่ออกมา มันไม่ใช่น้ำตาของผม มันเป็นน้ำตาที่ผมออกมา เพราะความห่วงใยต่อคุณพ่อคุณแม่ ต่อครอบครัวของผม และสุดท้ายสิ่งที่ผมห่วง มาตลอด คือประชาชน คือสังคม เพราะผมไม่มีโอกาสออกมา ในพื้นที่สังคมนี้อีกต่อไปแล้ว ครับ ครับขอบคุณครับ
มั่วซั่วตั้วเหล็งอะครับ
ไอดอลแล้วก็ท้าชกกันแล้วก็ชิงเงินสดเดิมพันอะไร
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยให้เขาทราบไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน
เงินพวกนี้มันจะมาจาก
ผมไม่รู้ไงแต่เดี๋ยวเจอกันแน่ คุณอย่าผิดกันแล้วกันอ่ะคุณจะขายอะไรผมไม่รู้นะตามไปคุณจะมีใครยิ่งใหญ่อยู่ข้างหลังก็ว่ากันไปคุณอย่าผิดมาแล้วกันเดี๋ยวเจอกัน นะครับไปถามให้พวกนั้นดูรู้จักสมหมายไหม
มั่วซั่วตั้วเหล็งอะครับ